สวัสดีค่ะ ที่นี่เยอรมนีนะคะ ซัมเมอร์เยอรมนีค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยจ้า อันนี้เราขับรถไปกำลังจะไปบ้านสามีนะคะนี่ข้างทางก็สวยสวยค่ะ เลยต้องถ่ายวิดีโออดไม่ได้ที่จะถ่ายวิดีโอนะคะ ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศข้างทางเราเลยค่ะตระการตามากด้วย มากด้วยกังหันลมนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาเอาไว้ผลิตไฟฟ้านั่นเองนะคะเพื่อนๆ ของประเทศเยอรมนีนี้เป็นประเทศที่ผลิตเองนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เห็นทีไรก็อดถ่ายวิดีโอไม่ได้ทุกรอบเลยค่ะ เพราะว่ามันสวยมากแล้วก็ดูแสงแดดนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้ประมาณ สิบเจ็ด องศาเลยค่ะ อากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะ เริ่มซัมเมอร์แล้วจ้าเพื่อนๆนะคะ นี่บรรยากาศข้างทางก็จะเขียวไปด้วยอ่าหญ้าแล้วก็ดอกไม้นานาชนิดนะคะ ข้างทางนะคะ นี่ก็จะเป็นถนนนะคะ เขาทำถนนยังไม่เสร็จเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ อืม แล้วก็พาเพื่อนๆมาชมวิวข้างทางนะคะ นี่อย่างนี้เลยนะคะ ดูสิคะเยอะมากกังหันลมนะคะ เยอะจริงๆค่ะ จนสามีบอกว่าโอ้โห ไม่รู้คนจะเยอะไปไหนนะคะ แล้วก็สูงมากๆเลยนะคะ อ่า โอเค แล้วก็มาดูบ้านนะคะ สมัยโบราณของประเทศเยอรมนีนะคะ น่าจะ สี่สิบห้าสิบ ปีมาแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยยังไม่มีรถขนส่งนะคะ ขนส่งด้วยเกวียนเหมือนบ้านเรานั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ ยังเป็นรูปขาวดำอยู่เลย สวยงามมากเลยค่ะ